นี่ครับช่างต่อกำลัง เอาผ้า ชุบน้ำหมาดๆมาเช็ดครับไล่ฝุ่นไล่หยังครับเช็ดฝุ่นออก เพื่อความเรียบร้อย จะสิแดมนะครับ นี่คือก้อนแดมครับ เพื่อทำความสะอาดครับ คันบ่เช็ดบ่หยังฝุ่นมีก็ติดบ่ค่อยดีครับ ผ้าแดมผ้าหยังมันติดบ่ค่อยดีครับต้องเช็ดฝุ่นเช็ดหยังออกดีๆครับ นี่คือรายละเอียดรายรายละเอียดของการทำงานครับ แล้วก็ได้แดมครับ หลังจากเสร็จทำความสะอาดเรียบร้อย นี่ครับ หลังจากเสร็จทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ แดมครับ เอาแดมมาแล้วครับ แดมก็ใส่ ถ้าแนะนำก็แนะนำอยากใส่แผ่นแดมหนาๆจังหน่อยนะครับเป็นแผ่นแดมฟอยล์ครับหนาๆจังหน่อยอันเฮ็ดเองครับ นี่ก็หนาครับนี่ ดึบๆอืม หมู่บางก็บ่อยากให้แนะนำให้ใส่นะครับให้ใส่หมู่หนาจังหน่อยนะครับ ให้มันมีความหนึบความหยังจังหน่อยครับ มันค่อยสิบ่ได้เสียงจังค่อยสิบ่ตืดตาดนะครับ นี่แดม มักติดจั่งใดก่อนก็ได้เด้อครับตามใจ ตามใจช่าง ว่าสิแดมจั่งใด เนี่ยครับกับวิธีการแดม นี่ครับ ใส่เหล็กใส่หยังก็ได้ครับกลมๆครับมาเหน็กมาหยังนะครับมารีดครับเวลาติดแดมลงไปแล้วครับเพื่อเสียบมันเข้ากับ ไอ้รถนะครับให้มันแน่นๆครับถ้าเราบ่รีดบ่หยังมันบ่แน่นเด้ครับ อ่าต้องรีดต้องหยังดีๆครับให้มันติดแน่นๆครับ ใส่อิหยังก็ได้ครับกลมๆลื่นๆมากลิ้งก็ได้ เป็นแบบลูกกลิ้งก็ได้ครับว่ากลิ้ง อะไร ค่อยเฮ็ดไปครับ รีดเข้ากับมุมกับหยังครับ กับวิธีการแดม ก่อนสิแดมก็อย่างที่บอกครับเช็ดฝุ่นเช็ดหยังออกดีๆครับเพื่อว่ามันสิได้ติดดีๆครับอืม เช็ดไอ้พวกคราบฝุ่นพวกมันออกครับเอาผ้าหมาดๆเช็ดคือจั่งเฮ็ดให้เบิ่งน่ะครับ อ่าเช็ดแล้วก็ปล่อยให้มันแห้งแล้วจักหน่อยก็จั่งค่อยเอาแดมมาลงครับ เอาแดมมาติดบัดนี้ เป็นแดมฟอยล์เด้อครับง่ายดี เราฉีกออกเราก็รีดเลยครับรีดตามเนี่ยให้มัน แน่นๆครับ
อืมค่อยๆลอกออก
เออจั่งค่อยลอกออกเนี่ยครับ
ค่อยลอกออกลอกลายมันติด
อืม เออ ค่อยลอกไปเทื่อน้อยคือติดไอ้เอิ้นว่าคือติดไอ้ เทปติดหยังนี่ครับ มันสิมีฟอยล์อยู่ข้างล่างครับค่อยๆดึงออก ค่อยๆดึงไหลลงครับ จะจะดึงทีเดียวออกเบิดเด้อครับเพราะว่าเดี๋ยวมันสิไปติดหม้องอื่นมันสิแกะยากนั่นล่ะเรื่องของเรื่อง ถ้าเราเฮ็ดแบบนี้มันก็ง่ายๆอืม มันค่อยสิบ่ตึงหม้องใดมันตึงมันหยังมันก็สิได้เข้ารูปครับถ้าเราปล่อยลงเลยอะเวลามันติดแล้วมันสิเอาเข้ารูปยากครับเรื่องของเรื่องเราก็ต้องปล่อยทีละหน่อยครับให้เข้าร่องเข้าหยังเนี่ยเวลารีดเข้าร่องเข้าร่องมันจั่งสิง่ายครับ เราบ่ต้องดึงออกเบิดครับเพราะฟอยล์ข้างล่างไง ติดลงมาค่อยๆดึงออกดึงออกครับนี่ค่อยไล่ลงมาเรื่อยๆครับอืม หัดให้มันเข้าร่องมันครับรูดมันเข้าร่องข้างเทิงก่อนมันค่อยสิถ้าเราเอาปล่อยทีเดียวเบิดเลย
อืมติดแล้ว
มันสิยากครับเวลาไล่เข้าร่องมันสิเป็นเข่งมันสิบ่เข้าดีครับมันสิเป็นเข่งเป็นหยังมันสิบ่เข้ารูปแล้วว่าง่ายๆถ้าเราปล่อยแล้วเรารีดลงทีละหน่อยจั่งซี้มันก็สิดีครับมันก็สิได้เข้ารูปครับ นี่ยังสร้างต่อเฮ็ดให้เบิ่งนี่ครับนี่รีดไป อืมรีดจนมันแน่นพู้นละ อ่ายังค่อยๆดึงออกมาเนี่ยข้างล่างค่อยดึงฟอยล์ออกทีละน้อยทีละน้อยไล่ลงมาเรื่อยๆครับมันก็สิแน่นครับนี่ครับวิธีขั้นตอนการเฮ็ดครับ อืม เทคนิคครับกับการติด อ่า ฟอยล์ครับกับการติดแดมครับ
เนี่ยบ่ดีมันกระพือเลย
เออถ้าแดมบ่ดีมันก็สิกระพือเสียงมันก็สิตืดๆตัดๆเสียงมันสิดึดๆๆๆอืม อันแดมติดดีๆมันก็สิแน่นครับเสียงก็สิแน่นซอยซับเสียงซับหยังแรงซับแรงหยังมันก็สิ ทำให้บ่ตืดบ่ตัดครับคันเราติดดีๆไล่ดีๆอืมทุกอย่างนะครับเฮ็ดใจเย็นๆครับอย่าเฮ็ดใจร้อนครับเฮ็ดใจร้อนออกมามันก็สิบ่ดีครับเฮ็ดฟ้าวหลายมันก็บ่ดีครับต้องให้เวลาจักหน่อยเอองานแต่ละชิ้นกว่าสิได้เฮ็ดออกมาแต่ละชิ้นก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยครับ
ระวังมันบาดมือ <laughs>
<laughs> สร้างต่อว่ารีดคักหลายอย่าระวังว่าบาดมือเด้อท่านว่า นี่ครับค่อยไล่ลงมา ใจเย็นๆครับเฮ็ดใจเย็นๆ อ่าผู้ใดอยากเฮ็ดนำก็เบิ่งไปครับอ่าสอดแทรกกับวิธีขั้นตอนการเฮ็ดไว้ทุกคลิปอะครับ กับการทำงานของเครื่องเสียงแอบดังครับ เพื่อว่าเพิ่มเติมผู้ใดเพิ่นอยากไปเฮ็ดเองหรือผู้ใดเพิ่นอยากติดตั้งเครื่องเสียงว่าสร้างเฮ็ดแบบใดนอก็สามารถเข้ามาเบิ่งได้ครับถ้าอยากเฮ็ดเองอยากไปต่อยอด เกี่ยวกับการเฮ็ดเครื่องเสียงครับ ก็พยายามเฮ็ดให้เบิ่งอาจสิบ่ได้ละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ถือว่าให้ได้ในระดับหนึ่งนะครับให้พอได้มีความรู้นิดๆหน่อยๆเพิ่มเติมกันไปครับอันผู้ใดมีอันใดดีๆความคิดความเห็นอันใดดีๆก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ครับ กับการเฮ็ดงานครับงานเครื่องเสียงรถยนต์ครับ ผู้ใดอยากติดต่อสอบถามก็สอบถามเขามาได้ครับกับการเฮ็ดเครื่องเสียงรถยนต์โทรเข้ามาได้สอบถามได้กับทีมงานแอบดังของเขาครับ สร้างบ้านๆครับแค่สร้างบ้านๆเฮ็ดอยู่กับบ้านเฮ็ดแบบกันเองครับ เว้าได้เว้าง่ายเว้าหยังมีหยังปรึกษาได้ครับ บ่เข้าใจอันใดก็สามารถโทรสอบถามได้ครับศูนย์ แปด สาม แปด สี่ เจ็ด สาม ห้า สาม ห้าหรือผู้ใดอยากเข้ามาเรียนก็อยากเข้ามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดจังไหนจังใดก็สามารถเข้ามาเรียนได้ครับมาเล่นมาหัวนำกันได้ครับมาเยี่ยมมายามถามข่าวกันได้บ่ว่าสิเป็นไผพ้นบ่ว่าสิเป็นสร้างแม็กครับวันเฮ็ดงานหยุดปกติก็คือเสาร์อาทิตย์นะครับ มาผมมาพอกันได้ ผู้ที่อยากเฮ็ดเสียงมาได้ครับอยากรู้ว่าเส้นทางมันไหนก็สามารถ กด Google Maps ก็ได้พิมพ์ใน Google Maps ครับคำว่าร้านแอบดังครับพิมพ์ว่าร้านแอบดังนะครับหรือบ่ซั่นก็พิมพ์ว่าวัดขวนศาสตร์ก็ได้ครับ ร้านของเขาก็อยู่หมู่บ้านปรึกษายี่สิบเจ็ดทับหนึ่งครับซอยวัดขวนศาสตร์ครับ อยู่ข้างวัดครับทางเข้าหมู่บ้านอยู่ข้างอุโบสถครับขันมาฮอดวัดแล้วเห็นอุโบสถเลี้ยวเบิ่งทางข้างวัดรถ เลี้ยวเบิ่งทางข้างอุโบสถรถนั่นทางเข้าบ้านทางเข้าร้านแอบดังครับ มาบ่จอดฮอดบ่ถึงจังไดก็โทรศัพท์ตามอีกก็ได้ครับมาอยู่หม้องใดซั่นน่ะก็สิได้บอกอีกเทื่อนึงครับ ร้านเฮาเป็นกันเองครับ มาเยี่ยมมายามถามข่าวกันได้ พี่น้องบ้านเฮาคนบ้านเดียวกันอืม บอกกันได้คุยกันได้ปรึกษากันได้อยากฮู้จักเรื่องหยังก็สามารถโทรมาปรึกษาสอบถามได้ครับผม งานของเฮาคือเป็นงาน built-in เด้อครับ งานเฮ็ดเครื่องเสียง รถเข้ากับ body รถเข้ากับดอกลำโพงวัดดอกจักนิ้วจักนิ้วแม่นเหล็กเท่าไหร่ก็สิได้วัด ตู้วัดหยังอ่าไม้สิได้เฮ็ดไม้ถือว่าไม้จักมิลจักมิลเนี่ยสิมาเฮ็ดตู้เข้ากับตู้ดอกเท่านั้นเท่านี้ตู้ปิดตู้เปิดตู้แบมพาด ตู้ฟาด เสียงดีเสียงนุ่มอ่าถ้าเฮาเฮ็ดเข้ากับดอกเข้ากับหยังครับก็สิได้คุณภาพเสียงครับ ดีๆแน่นๆครับ ตู้ของเฮารับประกันครับคุณภาพกับงานเครื่องเสียงแอบดังครับ อ่าบ่ว่าผู้ใดสิมีอ่าดอกอยู่แล้วหรือผู้ใดอยากเฮ็ดไหมหรือเฮ็ดไหมก็สอบถามเขามาได้ครับผู้ใดอยากได้ตู้อ่าอยากเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ก็สามารถบอกมาได้ครับรับรองตู้ของเขาใหม่ตลอดครับบ่มีซ้ำแบบครับอืมอยากได้แบบใดเฮ็ดตามใจเจ้าของรถเพิ่นครับหรือสิสร้างออกแบบให้ก็ได้ครับหรืออยากออกแบบมาให้เองก็ได้เฮ็ดสามารถเฮ็ดนำได้ครับอืม สำหรับงานเครื่องเสียงแอบดังครับ ปล่อยพ้นบอกว่าว่าโม่ฝอยแท้ว่าล่ะบ่ได้โม่ได้ฝอยครับอีหลีครับรับรองเครื่องเสียงแอบดังบ่มีคือกันครับ <laughs> ไม่ไปหน้าครับอืม อืมไม่ไปเรื่อย รับประกันคุณภาพเสียงครับรับประกันคุณภาพตู้ครับตลอดอายุการใช้งานว่าแต่พวกเจ้าบ่ไปจอดรถตากฝน <laughs> อืม นี่คือจุดแข็งของเขาครับเงินนะ <laughs> ไปพ้นเว้าเลยจุดแข็งนะ <laughs> อืม
โอเค
อืมเว้าเล่นเว้าหัวไปน้ำกันครับต่างหัวโน้มมวนครับกับการทำงานซีเรียสไร รถเพิ่นมาติดก็สิบ่ดีครับอืมเครื่องเสียงก็สิบ่ได้ดีต้องเว้าหัวโน้มมวนน้ำกันไปจังน้อยลอยสร้างหัวลอยสร้างยิ้มไปซะละเอ่อพอมีกำลังใจในการทำงานไว้พ้นอืม เอ่อสร้างแม็กเครียดแล้วเพิ่นนั่งเหงาทั้งพุ่นอืมไปพ้นว่าไปเว้านำอืมสร้างมื้อนี้ <laughs> เอาเล่นเว้าหัวครับอืม หยอกไปแน่แง่ไปน้ำ คุยกัน นี่ครับ อันนี้คือเดินระบบครับ เริ่มแย่สายแบตนะครับสิมาไว้ตรงนี้ครับสิมาใส่ฟิวเนาะ วางฟิวครับระวางสาย power ครับ sub กับสายครับกลางแหลมเนาะในตู้ซาวครับ power ครับ sub กับ power ครับกลางแหลมครับสองเส้นครับแต่ว่าสิมา ได้แยกขั้วป่ะอันเนี้ย
แยกครับ
แยกขั้วเนาะ
ครับ
สิได้แยกแต่ว่าแยกสองเส้นป่ะ
แม่นแง่สองเส้นครับ power สองตัว
อ่า power สองตัวอ๋อ power สองตัวครับเนี่ยสองเส้น
ต้องแง่เขารู้เดิมเพราะว่าสั้นน้ำที่หัวครับรุ่นนี้
อ่านี่ครับแยกเขาหู มันมีหูอยู่นี่ครับเนี่ยลงหูเนี่ยครับ แล้วก็ไปทะลุเออตัดบ่ได้ท่านต่างพงแล้วเป็นคนเนี่ยต่างพงเป็นคนเดินระบบครับ
ตัดก็ได้
นี่
ตัดเราหน้ามันเข่าขึ้นเข่ารถ
อ่าถ้าตัดแล้วน้ำมันสิหัวนะครับไอ้แง่ของหูเก่าเนาะ
ครับ
นี่ครับมาออกนี่ครับ นี่ข้างล่างนี่แหละนี่มันมีหูออกอยู่ครับ เบิ่งเอาเบิ่งนี่แหละ นี่เรียนมาได้ครับสายใส่ประมาณหกเมตรนะครับสายไอ้ เนี่ยสายไฟเนี่ยครับ ซื้อมาเลยครับหกเมตรครับผู้ใดอยากแล่น รถจาก เนี่ยภายในรถเนี่ยครับเอามาบางระบบเนี่ยครับประมาณหกเมตรครับทั้งสายหน่อยสายใหญ่นะครับสายใหญ่ก็ ขึ้นอยู่กับนั่นนะครับใส่ถ้าเป็นดอกสิบสองนิ้วแม่เหล็กใหญ่ๆก็ใส่สายใหญ่นะครับอย่างแนะนำให้สามสิบห้าเลยครับแต่ขอให้เป็นทองแดงเต็มๆนะครับสิดี อืมทุกเส้นต้องใส่สายทองแดงเต็มๆนะครับแลนระบบไฟในรถเนี่ยครับ บ่ว่าสายลำโพงหรือบ่ว่าสิเป็นสายไฟเอ่อ ทุกอย่างให้เอาสายทองแดงเต็มๆครับ กับการแลนระบบครับนี่แหละสิแลนลงมาไว้นี่นะครับเพราะว่า power สิไว้มันมีแผงซาวครับรถคันเนี่ยก็สิไว้นี่ซื้อมาโลดครับหกเมตรเพราะว่าสิได้มาตัดเห็ดขัว สายกาวอยู่เนาะสำหรับสั่งต่อ
ใส่กาวอีก
เออใส่สายกาวสายหยังอีกครับนั่นเหลือคือใส่สายกาวครับหกเมตรประมาณหกเมตรครับความยาวเพราะว่าสายหน่อยสายใหญ่ครับซื้อมาเลยครับเส้นน้อยเส้นใหญ่อืม
มาไกลอยู่ได้ แลนมาพี่ได้ไกลอยู่ได้
ครับเนี่ยมันแลนอ้อมอืมแลนอ้อมจากนี่ไปนี่ครับจากหน้ารถมาเลยจากแบตอยู่หน้ารถครับตัวนี้ก็จะเสริมอ่า แม็กเวลน้ำครับตัวนี้ใส่แม็กเวลคู่กัน เพิ่มระบบไฟรถมันแน่นครับเครื่องเสียงซูมือนี้ถ้าขาดแม็กเวลนี่ ไฟตกเลยครับใส่แม็กเวลเสริมเข้าไปสิดีครับ สร้างตอนกำลังแดมไกลแล้วแล้วแดมยาวมาแล้วครับพื้นนี่ก็แดมเหมือนกันครับเนี่ย
ใส่เวลาจักหน่อยล่ะ
อืม ใส่เวลาจังหน่อยแล้วว่าแดมเพราะว่าต้องใจเย็นๆครับ เพราะว่าเดินระบบเหมือนกันต้องใส่ใจเย็นๆโอเค
คันแดมใจบ่เย็นก็สิได้ไปหาหมอล่ะ
เออแดมใจไปเย็นสิได้ไปหาหมอแล้วว่าบาดมือ
บาดมือเนาะ
<laughs> โอเค นี่ครับสร้างต่อคอยไล่ลงมาทีละน้อยแล้วครับเนี่ยติดแปะติดแปะไปอ่า ใส่กันเข้าไปแล้วครับเฮียดนั่นแหละแดมนั่นก็ได้ใกล้แล้วละแดมก็ใกล้แล้วแล้วครับ จากแผ่นหมดเนี่ยต่างต่อทั้งหมดสี่แผ่นครับเนี่ย
สี่
สี่แผ่นนะครับแดมเนี่ย สี่แผ่น
สี่พอดี
ต่างแม็กมาละติด หนังติดยังเรียบร้อยกับมาจัดการรอยสายพื้นสายไฟนะครับรอยเข่าหูเขายังละ ทางพงนี่ต่อเชื่อมสายนะอยู่ทางพง
เฮ็ดตัวรีเลย์ครับรีเลย์ไฟครับ
ดีเลย์ ดีเลย์ไฟครับนี่
ภาคไกลไฟ
อ่า กำลังไล่สายระบบอยู่ครับระบบไฟอันนี้ ทางพงเรามาทางระบบไฟ บอกว่าสิเป็นเตาถ่านหรือเตาแก๊สแล้ววะ <laughs> ดังมาตลอดแล้ววะเป็นคนมักอยู่เบื้องหลังแล้ววะ
ปิดคักอยู่
เป็นคนดังแล้ววะ
ว่าไงก็ปิดว่ะ
เอาผมเอานั่นท้าเลยหรอกพี่
ฮะ
ผมเอาไอ้
เอาวาสลีนทาที่มันฟิน
ว้าว ว้าวท้าดึงออก
ว้าวก็เมินดีอยู่เด้
อืม อืมว้าวกับเมินดีสินะ
ผมเอาว้าวเหรอท้าเมื่อกี้เท้า
สะอาดพร้อม
ท้าแล้วก็ดึงดึง
เออว้าวท่าดีสะอาดพร้อมสั่งต่อว่าเดี๋ยวสิลักใส่ถุงไปบ้านเยอะซะนะ
เอาไปท่าดิ
อย่าไปท้าสายไฟเยาวันแล้ว
ไปเรื่องไงยัดตัว
เออ
เนี่ยยัดอยู่เลย
ลงใส่น้ำลายแต่เหิง
เนี่ยไง
ผมเอาว้าวแง่หรอแง่เราเท้าหัวเราก็ยัดยัดยัดเข้ามาเราก็ดึงแล้วก็
นี่ครับ
ถ้ามันมันหน่อยที่ข้างนี้บักไหล <laughs> ข้างนั้นโมมี่คือทางนี้ที่ทางนี้เต็มเลย
โอ้มีเดี๋ยวผมก็บ่ใส่ผมใส่แต่ว้าวเนาะ
นี่ครับ ดึงสายลำโพงครับสายลำโพงสายไฟมาเนี่ย
เสร็จแล้ว โอ้
โอ้
ใครยัง
สายไฟ ครับกำลังเดินขั้นตอนไปเรื่อยๆ
อ่า
สายสีแดงสายหยังทางพงอ่ะที่ยวน
นี่ครับ
เออเบิ่งรถบางขวดสีแดงหมายถึงหยัง
ไอแดงมากเนี่ยคือสายที่ ที่ปล่อยมามาเปิดพวกนะครับพวกปี
เป็นสายไฟเห็นปะ
นั่นครับเป็นไฟสิบสองโวลต์
อ่า ไฟสิบสองโวลต์แล้ว
อันนี้
แล้วสีสีแดงอีกอันที่สองเนี่ย
สีแดงซองนี่เป็นสิบสองโวลต์แช่ครับ
สิบสองโวลต์แท้
มาแต่แบตเตอรี่ครับ
มาจากแบตเตอรี่เห็นปะ
ครับ
อ่าแล้วสีฟ้า
สีฟ้าเป็นสายติ๊กครับ
สายติ๊กอ่าแล้วก็
ครับมาต่อกับพวกสวิตช์กุญแจพวกอย่างนะครับ
อ๋อแล้วนี่อีกสายหนึ่งล่ะ
สีเหลืองนี่ผมเฮ็ดเป็นดำครับ
อ๋อสีเหลืองให้เป็นน้ำ
ที่ mark ไว้นะครับสีดำ
เป็นสายหยัง
สายดำสายบวกลบสายลบ
สายดำ
ใส่เกา
สายลบ อ่าสายกาวสายกาวครับ
สายกราว
อ่าสีเหลืองเป็นสายกาวครับแล้วแล้วถ้าสิวางสายนะครับว่าจะเอาสายใดเป็นไฟไฟหยังมันบ่
ครับ
เออเอาตามความชอบเอาตามถนัดครับว่าสีหยังสีหยังอันนี้สร้างพงแล้วไหลสายไว้ครับ อันนี้คือเป็นระบบเนาะเห็นบ่
ครับ
อ่าระบบพวกไฟติกไฟหยังกันบ่
ครับ
ไฟสิบสองโวลต์มาจากหน้ารถไฟสิบสองโวลต์มาจากหน้ารถมาเข้ากับปีบ่
มาเข้ากับรีเลย์ก่อนครับ
ดีเลย์อ๋อที่ผ่านดีเลย์เห็นบ่
รีเลย์ก่อน ครับทุกอย่างต้องผ่านรีเลย์ก่อนครับก่อนไปสั่งงาน
อ่า อ่า
power
อืมต้องเข้ากับดีเลย์ต้องมีดีเลย์ครับมีตัวจ่ายไฟอีกเทื่อนึงครับ
ให้ไฟมันสม่ำเสมอ
เออให้ไฟมันเสมอกันครับบ่ได้ไฟอันนึงแห้งกว่าอันนึงหน่อยก็บ่ได้ครับเดี๋ยวมันสิเกิดการฉิวขึ้นมาทันทีอันนั้น
แมนครับ
เอ่อแห้งก็ค่อยๆต้องมาผ่านดีเลย์ดีเลย์ที่ทำกระจายไฟครับ
ถือมันซ้ายอยู่หั่นวะ ถือมันซ้ายอยู่ ถือมันซ้าย
รีเลย์เป็นโชคไฟ
อืม เว้าง่ายๆคือเป็นตัวแปลงไฟเห็นบ่
ครับ
ตัวกระจายไฟตัวแปลงไฟมันเสมอกันครับ
ตัวเฮ็ดให้ไฟมันนิ่ง
เออตัวเฮ็ดให้ไฟนิ่งแล้วว่าไฟก็สิบ่ลุกแฮงลุกค่อยเกินไปแล้วว่าให้พอดีพอดีปานกลางว่าซั่นว่า
ตัวโหลดโหลดไอ้เสียงจีเสียงหยัง
อืมตัวโหลดแล้วว่า เออตัวโหลดเสียงอีเสียงเออล่ะแล้วว่าอ่าคันบ่มี delay ก็สิบ่ดีแม่นบ่
ครับ
อืม
อืมที่ใส่ก็คือต้องใส่ delay ครับนี่ครับใส่ก้างปงก้างปลาคือใส่อีหยังกับเพิ่นเอิ้นอีหยังเนี่ยแยง เออเนี่ย
มันลดความถี่ความถี่สูง
เออ เออนะ
เหลือแต่ความถี่ต่ำ
เออแล้วว่า
ของไฟ
ลดความถี่สูงว่าซั่นว่าให้เหลือแต่ความถี่ต่ำๆว่าซั่นว่าอืมคันผู้ใดมักสูงก็บ่ต้องใส่เพิ่นว่า
มันก็สิวีดๆวอดๆ
เออ ชีวิตวีรถวัดนั่นน่ะคันผู้ใดมักไฟต่ำใส่รถซั่นว่าดีเลยซั่นว่า เดี๋ยวสิ กล้องอยู่ไสบุในกล้องดีเลย
เขาพัฒนาออกมาครับ
จังท่านได้เอาออกมาซั่นว่าเสียงไว้ในถุงกันซั่นว่าเดี๋ยวจูดนี่แล้ว
ว่า
เสียงไว้ก่อนเถอะ
ใส่นี่แล้วเดี๋ยว
อื่นไปเอาออกมา
บัดจงบัดจีแล้วจังค่อยสิเอามาให้เบิ่งอีกเทื่อนึง
ว่าวอยู่น้ำตัว
ดีเลย
อันไหน
ไม่ว่าว
พูดละตั้งอยู่กับของพี่ฮะโต๊ะนะ
อ๋อ
นี่สร้างแม็กแล้วกำลังแง่สายไฟอยู่
เอาอีกทีจะทำแม่โกนโกนหนวดโกน
อย่างที่บอกนะครับสายไฟนี่
ที่พ่ออยู่ข้างนอกก็จำไม่ได้เลย
เขาจะเอาสายหยังเฮ็ดสายหยังก็แล้วแต่เฮาเด้อครับว่าสิเอาสายไหนเฮ็ดสายใดอันนี้สร้างพงแล้วก็เอาอ่าสีแดงเนี่ยเป็นไฟนอนบ่
ครับสิบสองโวลต์
อ่าสิบสองโวลต์อืมสีฟ้านี่เป็น ไอ้รีโมทนอนบ่
ครับรีโมท
อ่ารีโมทสีเหลืองนี่เป็นสายกาวสายเส้นหนึ่ง
เป็นเป็นไฟครับเป็นไฟ
เออเป็นไฟ
ตั้งเป็นไฟไปเลี่ยงไฟ ไอ้อย่างไฟดอกพวกไฟสเต็ปนะครับ
อ่า อ๋อไปเลี้ยงพวกไฟเม็ดบอลลูนไฟสเต็ปมันบ่
ครับ
ก็คือสิดึงมาจากดีเลย์นอนบ่
ครับ
นี่เลยครับฟังไว้นะครับคันสีไฟเนี่ยพูดบางคนเพิ่นก็ถามมาอยู่ว่าเอาไฟสิว่าไปเฮ็ดไฟเม็ดบอลลูนเม็ดหยังเนี่ยต่อไฟจากไส ก็คือต่อ เอามาจากสายดีเลย์นอนบ่
ครับ
อ่าพ่วงมาจากดีเลย์ครับเพราะว่ามันมีสายหนึ่งออกมาจากแบตมันบ่
ครับ
ไปติดไฟมาจากแบตเป็นไฟสิบสองโวลต์ครับมาต่อเข้าดีเลย์ครับพอมาต่อเข้าดีเลย์แล้วดีเลย์ก็สิเป็นตัวจ่ายไฟออกมาอีกเทีนึงกันว่า
นั่นครับ
อ่ามาจ่ายไฟออกมา
เป็นสิบสองโวลต์อีกเส้นหนึ่ง
สิบสองโวลต์อีกทีนึงแต่มันเป็นไฟแปลงแล้วครับ
ครับ
ไฟก็คือ เพิ่นบอกเมื่อเมื่อกี้มันสิมีไฟสูงไฟต่ำมันบ่ มันก็สิอยู่ระดับปานกลางครับไฟสิเสมอ
ครับ แล่นเสมอ
เอ่อก็สิทำให้เสียงเสียงเฮาบ่มีเสียงหวีดเสียงหยังอิหยังประมาณนั้นแหละครับ กับการตัวใส่ดีเลย์ครับนี่แหละครับไฟที่ว่าคนถามมีคนถามมาเพิ่นคอมเมนต์มาถามว่าไฟที่เอาไปเลี้ยงไฟเม็ดหลุมหรือไฟสเต็ปนี่อยู่หม้องไหนก็คือต่อมาจากดีเลย์นั่นว่า
ครับ
อืมแต่ว่าตัวสิส่งออกมาดีเลย์ก็คือต่อสายไฟสิบสองโวลต์มาอีกทีนึงมาใส่กับดีเลย์ครับแล้วก็มาจ่ายออกครับเนี่ยต่อออกจากดีเลย์ครับนี่ อันนี้ก็เป็นอีก กับการวางระบบครับแต่ว่าสายพวกนี้อยากได้สายสีใดกะวางสายตามสีจากของหมักนะครับอืม อืมให้ให้
เป็นคนมักสีม่วงเลยใส่สีม่วง
เออไปพ่นหมักสีม่วง <laughs> แล้วไปพ่นหมักสีออก น้ำตาลแน่จังหน่อย
<laughs> มักสพูอ่ะ
อืม เออ <laughs> นี่ครับ ทางแม่กำลังแงหูสายลำโพงอยู่
ตัวสับนี่ตัว
อืมกำลังเฮ็ดอยู่ครับ อืมแงออกหูนะครับนี่ กันหูแงบ่ได้ก็มีดปาดรอด <laughs> ว่าเหรียญนะครับเอาเอาเอาลวดนะครับเอาเรือเอาลวดมาเคี่ยนใส่กระสายไฟทั้งหนึ่งแหละก็แง่ครับแง่เข้าไปแล้วเอาลวดแง่สิง่ายก็ครับไม่แขนทรงแขนเสียผู้ใดมีก็ได้เอาไม้แขนเสียมัดมัด อืมดึงเนาะนี่แล้วก็ดึงแล้วเนี่ยดึงมาแล้วแล้วมาดึงกับกาวครับระยะความเงาก่อนที่ตัดนะครับ สิวาง power amp หม่องไหนสิวางลำโพงหม่องไหนก่อนดึงมาครับดึงมาเลยเลียน เลียนมาไว้ข้างหลังนะครับสายไฟวัดดีๆก่อนค่อยตัดนะครับพวกสายไฟสายลำโพงครับถ้าไปตัดก้อนขี้คานต่อว่ามันยังหลักสั่นมันก็ดีได้ต่อ
แบบนี้
นี่สร้างต่อแล้วแล้วแล้วว่าแดมแล้วเรียบร้อยเป๊ะปะ
นี่แล้วมือแล้ว
อืม อืมคิดฮอดบ้านแล้วแล้วว่าอืม นี่ครับ
ที่ตอนแม่น้อยๆแล้ว
แดมเนี่ย กิ่งดีๆ ให้มันลงให้มันแน่นครับกับการแดมอืม อย่างที่บอกนะครับอืมของไหนบ่ลงก็กดลง หาลูกกิ่งลูกหยังมาแลนมาดำ
ฟังเสียงฟังเสียง
ฟังเสียงแล้วว่าขอให้เบิ่ง เสียงแน่นบ่แน่นซั่นน่ะคือกระเบื้องหาปูล่ะใส่ปูนบ่เต็มมันก็สิดังป้องๆแล้วว่าอันใส่เต็มๆมันก็สิดังปุกๆแล้วว่า
พี่เขายกมัน ยกปิ่นขึ้นมัน
อืมนี่ครับสายอันนี้สายลำโพงมาสั่งแม็ก
ครับ
นี่ครับสายลำโพงที่แล่นมาจากข้างหน้าครับ เออเอายาวส่ำใดก็ดึงเบิ่งเอาเด้อครับดึงว่าสิเอายาวเอาวางดอกส่ำใดวางดอกหม้องใดก็ต้องให้เผื่อไว้จักหน่อยครับอย่าไปสั่นหลายสั่นหลายขี้คร้านต่อ
พี่ เอาสายเขาออกไหม นั่นแหละ
อันนี้ว่าแม่นเด่น
นั่นสายฝาถัง
ใส่ฟ้าฐานตัวนี้เอาออกมาไว้ข้างหน้า
อืม เออ
เอาไปเก็บเอาไปติด
นี่ครับสายไฟสิแลนทั้งพุ่นนะครับสายไฟแลนลงทั้งพุ่นเลยครับแต่สายลำโพงออกไปทางนี้ครับบางคนละฝั่งนะครับเดี๋ยวสายสัญญาณสิวางรองกลางครับบ่บ่บ่ให้มาเกี่ยวกับสายพื้นสายไฟบ่ให้มาเกี่ยวกับสายลำโพงครับถ้า power อยู่ข้างหลังครับ อ่า power amp อยู่หม้องใดก็ให้วางไปซื่อนั้นแต่ว่าให้แยก สายวางครับ ระหว่างเส้นไฟกับเส้น สัญญาณกับเส้นลำโพงครับให้ไปคนละหม่องเลยครับอย่าเอาไว้ไกลกันถ้าไว้ไกลกันล่ะโดนๆไปมีปัญหากับเสียงหวีดเสียงหยังครับเสียงสิบ่ไพเราะ
โอเค
โอเค ครับ สายไฟ คือแลนมานี่ล่ะอันนี้สร้างพ้องเดี๋ยวถามนะ ไอไอจุดเนี่ย ไอสายเนี่ย อันนี้คือกิน สิไปเข้าดีเลย์มา
เขามา
อันเนี้ย
ตัวไปหามาจากสวิตช์เครื่องบินครับ
อ๋อมาจากสวิตช์เครื่องบินมาตัวตัวเปิดปิดแอมมา
เพื่อ แม่นครับ
เอ่ออันนี้ไอไอสายแดงเนี่ยคือว่ามาจากไอไฟสิบสองโวลต์มา
แม่นครับสิบสองโวลต์ครับ
กินมาจากอะไรเนี่ย
จากเส้นในสายไฟเส้นสิบหกมิลนะครับ
อ๋อสายน้อยเห็นวะ
ครับ
นี่นะครับ
ต่อมาจาก
สายไฟสิว่าไปเลี้ยงกับไฟมันล้มไฟอย่างนอนวะ
ครับ
ให้มากินกับนี่นะครับสายแดงน้อยๆนะครับสังเกต
เขารีเลย์พี่เขารีเลย์ก่อน
เนี่ยเขาดีเลยนะครับเนี่ยเอาเนี่ยต่อจากสาย power amp นอนวะ power amp สายน้อยครับให้กินจากคางครับเข่าคางนี่แหละแล้วดึงมานี่ครับ ดึงแลนไปใส่ดีเลย์ครับ แล่นมากิน delay แล้วก็
ส่งกลับคืนมา
ส่งจาก delay กลับขึ้นไปหาไฟไอ้พวกไฟมัน volume ไฟ step ครับภายในดอกครับ เป็นเส้นไฟเลี้ยงครับแล้วก็สายสีฟ้านี่ก็
ใช้รีโมทครับ
เป็นสายรีโมทครับก็คือสายสวิตช์เครื่องบินนะนั่นว่าเป็นสายติ๊กเนี่ยมันว่าสายไฟเดี๋ยวเปิดปิด
ครับ ครับ
power amp นะครับเนี่ยสายสีเหลืองเป็นสายกาวนะ
เป็นสายไฟครับ
อ๋อสายไฟอีกเส้นหนึ่ง
สายไฟเป็นเป็นไฟเลี่ยงไงไปเปิดไฟ
เออแล้ว ไปเปิดไฟ power
บ่แม่นครับเป็นไฟเปิดไฟดอกครับ
อ๋อเปิดไฟดอกอ๋ออันนี้คือติ๊กออกมาจากนี่นะมันว่าจะเอาไปติ๊กจาก delay บ้านวะเพื่อจะเอาไปเลี้ยงดอกกันวะ
ครับ
นี่นี่นี่ครับ ไปกินออกจาก delay นะครับแต่ว่าไฟสิบสองโวลต์เนี่ยคือว่าต่อออกจากสาย power ต่อออกจากสาย power นี่ครับเนี่ยจากสาย power หน่อยนะครับจากสายหน่อย ว่าจะไปกินจากสายใหญ่ครับเอากินจากสายหน่อยไปเข้า delay แล้วก็เอาออกจาก delay มาว่า
ครับ
อ่าบ่ว่าสิเป็นสายรีโมทหรือสายไฟเพื่อสิไปเลี้ยงดอกนอนว่า
ครับ
อ่านี่ครับ ออกมา
เรื่องไฟสเต็ป
เอ่อเลี้ยงไฟ step เลี้ยงไฟดอกครับนี่ ออกมาใส่กับ power ข้างหลังเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสายไฟ power นะครับนี่เส้นน้อยเนี่ย ใส่กับ power ครับกลางแหลมเส้นใหญ่ power ครับ sub ครับนี่ นี่ครับแลนคนละฟังนะครับสายไฟ ให้ดึงมาหนีเลยแลนมาหนีมองนี่เพิ่นสิเฮ็ดสายดินนะครับที่ม้วนๆไว้เนี่ยก็คือสิลงกาวอืม
ใส่แบ็คเวลครับสายบวก
เออใส่แม็กวิล
ขั้วบวกครับ
อืมนี่ครับเดี๋ยวไว้มองนี่เห็นบ่
ครับ
แม็กวิลซ่อนข้างล่างเห็นบ่
ซ่อนข้างล่าง
อ๋อซ่อนใต้เบาะครับ
ซ่อนใต้เบาะ
อันนี้เป็นแม็กเวลนะครับที่เป็นสายกาวกับสายไฟครับต่อจากแม็กเวลครับนี่ลงหนีเลยครับที่เพิ่นจะเป็นตัดออกอยู่ ที่ไปแบ่งเครื่องเลยครับนี่เพิ่นม้วนไว้นี่ครับนี่เพิ่นเอาออกมานี่ นี่เฮ็ดไว้นี่ก็ตีออกมานี่ครับแต่ว่าที่ไปตัดกลางกันครับตัดเพื่อจะใส่แม็กเวลข้างนึงแล้วก็ใส่อ่าโคบวกโคลบนอนมา
นั่นครับ
นี่ครับแล้วก็ออกมานี่ครับมาเข้ากับไอ้ power ครับ
ส่งไปให้ คาดดี
มาเข้ากับ power อยู่ข้างหลังครับนี่คือวิธีเดินระบบเพิ่นครับ อืม ทางต่อกำลังประกอบเขาแล้วกันเนี่ยอันนี้สร้างพงก็กำลังสิประกอบครับ เรียนสายไฟไว้ทางนี้ครับทางผู้น้ำสางแม็กกันสิเป็นสายลำโพงครับเพื่อสิต่อสายลำโพงแล้วก็ไปเข้าปีนมาสางแม็กทั้งนั้นนะ เออสายลำโพงแลนพุ่นเลยครับเข้าปีสิไว้กลางครับปีสิไว้หมองหันครับ ปีสิไว้จุดนี้ขันแมนบ่บ่เหนือจากนั้นนะครับอืม เออแล้วก็สายลำโพงสิแลนไปช่องนั้นเบิดครับบ่ว่าสิเป็นสายอ่ากลางแหลมอืม สายซับสายหยังอะครับเข้าหันเบิดแลนไปทั้งพุ่นเบิดครับสายไฟแลนทั้งนี้เบิด แล้วก็สายสัญญาณแลนกลางครับสายสัญญาณวางกลางครับขึ้นมาหา power อยู่นี่ครับ นี่คือขั้นตอนการวางระบบเพิ่น ทางต่อกำลังประกอบเขาอยู่ เราว่าตาฟังแล้วจักถือบ่ถือบ่แล้วว่า ค่อยๆใส่ไปนะตอนนี้กำลังสิยุ่งอยู่แล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวเวลาเรียบร้อยแล้วก็สิมาเก็บให้มันละเอียดเรียบร้อยอีกทีนึงครับอันนี้คือเดินระบบกองไว้ก่อนครับเดี๋ยวสิว่าโอ้ยคือกองอาญะสิว่าแต่ตอนนี้ท่านได้งามครับอันไฟดับแล้วเว้าไปก็ได้มืดอือตื่นนั่น <laughs> อืมจังซี่เด้อไฟพ้นมาอยู่ไกลปักบ่ได้คนไฟแฮงอืม มันช็อตกัน นี่ครับหลังจากนั้นก็มาประกอบเขา ใส่คลิปใส่หยังให้มันเบิดครับหมุดเมิด กดลงไปเลยบัดนี้กบเรียบร้อย
อะไรตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหม
นี่ครับ กับการทำงานเดินระบบ
ตัวฟังนี้มาใส่กัน
เครื่องเสียง
ตัวล่าง ที่โอหรือไม่โอบ่
นี่ครับ เอาขึ้น เอาขึ้นลองเบิ่งครับเนี่ยเอาตู้ขึ้นลองทาบเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด นี่ อันนี้ทันได้ อิหยังดอกเอาขึ้นลองเบิ่งซื่อๆครับเสิร์ฟๆเบิ่งซื่อๆเออทันลองใส่รถเจ้าของเพิ่นเบิ่งอยู่จักเที่ยว่ามันเข้ากันได้บ่
โอ้ให้ลองรถอยู่
อืมนี่ครับลองวางเบิ่ง อ่า
เดี๋ยว
ว่าสิเป็นจั่งใด
ติดบ่
นี่ครับ จัดเข้าที่เข้าทางนี่สิมีแผงซาวครับเดี๋ยวสิเอาแผงซาวขึ้นมาลองเบิ่งใส่ข้างเบิ่งก่อนครับ อ่าเดี๋ยวสิเก็บข้างเบิ่งว่ามันสิเข้ากันได้บ่ว่าสิได้โป้หม้องใดสิแต่งหม้องใดอีกครับ ยังทันได้แล้วเดะนี่ครับเนี่ยอ่าต้องเอาแบบ เออ คันแม่นให้คะแนนก็เป็นล้านเปอร์เซ็นต์พู้นล่ะจั่งค่อยสิเรียบร้อย นี่ครับ สิได้หุ้มหนังหุ้มหยังนั่นล่ะครับเรากำลังใส่ปีกข้างอยู่เฮ็ดให้เข้ากับ body รถ
พอดีมันสิ
เอาทางนั้นมาใส่เบิ่งดูบัดนี้ นี่ครับใส่เก็บข้างเก็บหยังแต่ว่าทันได้หุ้มหนังเพราะว่า ไอ้ทันได้เก็บ
ยันพอดี
อืมงานบ่พอดี ต้องใส่เบิ่งก่อนครับมันขาดเกินหม้องใดก็สิได้โป้ครับสิได้เก็บแต่งอืม ต้องเฮ็ดให้มันเนียบอืม อันใดก็ได้เฮ็ดดีๆให้เพิ่นเพิ่นจะได้พึงพอใจ ขี่ไปฮอดบ้านเพิ่นจะได้กลับมาทุบออกเฮ็ดอันใหม่อีก <laughs> ครับ นี่ครับ
ติดแฮง
อ่าคือยัดใส่ทั้งข้างครับเนี่ยให้มันเข้ากับ body รถครับนี่ เอามาลองเบิ่งก่อนว่ามันสิขาดมันเกินหม้องใดอ่าก็สิได้โป้ใส่โป้แต่งครับคันมันพอดีก็สิได้หุ้มหนังเลยครับนี่หนังเทิงหุ้มครับใส่เบิ่งก่อน นี่ ต้องมา test เบิ่งทุกอย่างทุกแนวครับก่อนสิใส่สิหยังต้อง test เบิ่งก่อน นี่ครับ เก็บงานให้ละเอียดเรียบร้อยครับ มือลูบแล้วก็รีดเลียนำครับเพราะว่าสิได้ว่าละเอียดส่ำใด <laughs> เออ เว้าเล่นว่าหัวเด้อไผพ้นเว้าไปทั่วที่ไว้ล่ะนี่ครับให้มันเข้าปิ๊บเลยนี่เดี๋ยวหุ้มหนังเข้าไปก็สิ บ่เห็นฮอดปล่องครับแมงสาบหมุนบ่ได้หมุนได้แต่มอด นี่ครับ
แต่หมดเลย
โอเคอันนี้คือลองมันซื่อเด้อครับทันได้เฮ็ดหยังเดะนี่เอาขึ้นมาลองมันซื่อต้องได้ไปเฮ็ดอีกหลายอย่างอยู่ครับก็ส่วนสิขึ้นมาตั้งได้ อืม ครับหลังจากเอาตู้ลองแล้วบัดนี้ก็เอาแผงซาวครับ ลองอีกเทื่อนึงว่าสิเป็นจั่งใดนี่ แผงซาว งามๆนี่ล่ะ นี่ครับตึงตังตึงตังนะตั้งแล้วก็สิประมาณนี้ครับ
ติดไหนวะ ต่อ
กินเอง
เอาพอดีวะ
พอดีขอบ
พอดีเอาเสมอ เนื้อขอบมันถือว่าโอเคโอเค
พอดีขอบเนี่ย เป๊ะป่ะ
นี่ครับ
โอ้แบบของมันเนาะ
เออโอ้ปันอิว
จะเฮ็ดจากรถคันหนึ่งของมันเนาะ
ปันอีซูซุเฮ็ดมาเองเว้ยเคียงเสียงนี่แหมมาโพดคือโพแท้
รถสร้างอะไรตั้งหลายหู้เลย
เอองามงามพี่น้องเอ้ย
สีเดียวอะ
นี่ สุดยอด
ใกล้กันอยู่
ใกล้กันจะเนาะมันสี
ให้มันนิ่งอิงกันจักหน่อย
อืมเดี๋ยว
ให้มันนั่นจังหน่อยนะ
เออเดี๋ยว
สีหนังมันไหมเนาะ
ครับสีบาง
เดี๋ยวอ่า
หนังมันไหม
นี่ครับ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ นี่แผงซาวขึ้นแล้วเรียบร้อยอ่ะโอเคแต่อันนี้คือขึ้นมาล้อมมันซื้อแล้วครับเพื่อขึ้นมาเก็บงานครับว่าหม่องใดมันขาดมันเกินหม่องใดมันบ่เข้าหม่องใดก็สิได้โป้สิได้หาหม่องครับย่านโอ้มันนั่นมันนี่ครับเพื่อความละเอียดเรียบร้อยครับเดี๋ยวลองมาก่อนเดี๋ยวขึ้นยกลงคือเก่าล่ะครับยกลงไปไปจ่อไปหุ้มหนังหุ้มหยังก่อนหมู่นี้ก็ทันได้หุ้มครับหนังต้องเลยไปหุ้มหนังหุ้มหยังอีกครับโอเค